สวยนะดูดิ นี่สวยมากเลยเนาะ
เปลี่ยนสีด้วย
โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยนี่ ฮะอุ้ยเป็นกระจกนี่เราเห็นตัวเองไหมภูมิพอด
เฮ้ยใครอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใครอะ พวกเราหรือเปล่า พวกเราหรือเปล่า
น่าจะใช่
Bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang.
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันที่ ณ สัทธาอุทยานไทยนะ นี่เรามาดูอะไรกัน
มาดูไฟ
ดูไฟเหรอ
Oh, come on now.
โอ้โหไฟสวยจังเลย ไฟสวยป่ะไฟสวยไหม เดี๋ยวเราเข้าไปกันนู้นๆไปดูตรงนู้นกันนะโอ้ยสวยไฟสวยมากเลย เดี๋ยวค่อยถ่ายหรือก็ได้มั้งนะลูกไปเนี่ย เราไม่จับนะเราไม่จับนะรู้เปล่าลูกเขาเป็นไฟ ไปเลยไหนไหนนั่งไปเรื่อยๆเราไปดูไฟกันเลยที่เนี่ย อะไรนะ อ๋อพี่ภูมิเกิดปีไก่ใช่เหรอ พี่ภูมิเกิดปีอะไรวะ ปีไก่อ๋อโอเคพี่พอดอะ
ไม่รู้
ลิงไง อุ้ยตรงนู้นสวยตรงนู้นสวย ภูมิพอดนำไปเลยลูก แหมสองคนนั้นซ่านะภูมินำไปเลยลูก <laughs> เราต้องดูด้วยนะนี่สวยไหมดูดิสวยเนาะ นี่สวยนะดูดิ นี่สวยมากเลยเนาะ
เปลี่ยนสีด้วย
โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยนี่ อุ้ยเป็นกระจกนี่เราเห็นตัวเองไหมภูมิพอด
ใครอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใครอะ พวกเราหรือเปล่า พวกเราหรือเปล่า
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
อุ้ยตรงนั้นสวยนะสวยไหมเห็นปะ
Found my partner, love is true.
อะไรนะ <laughs> เอาปลามาทอดเหรอพอส สวยไหมสวยไหมอุ้ยเปลี่ยนสีด้วยนะ
Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
สวยไหมภูมิ ภูมิสวยไหม ชอบเหรอ เป็นไงผู้การ ผู้การสวยไหม เรามาดูไฟกันใช่ไหม อือหือ นี่ตรงนั้นอะสวย นี่ด้านในเดี๋ยวเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะ ใช่เราไปนู้นก่อนเราไปดูไฟกันก่อน ตรงนั้นมีอะไรภูมิ อุ้ยตรงนี้สวยสวยเห็นไหม อ๋อนั่นเป็นรูปปลานะเห็นปะดูนะเดี๋ยว อ๋ออันนี้สวยเนาะ นี่เปลี่ยนสีด้วยเห็นไหม ว้าวสวยข้างบนน่ะ สวยไหมสวยไหมข้างบนสวยไหม สวยไหม ยังไงดูข้างบนของเด็กๆดิดูบนหัวของเรา โอ้สวยแน่ดูดิดูดิ
หนูมองไปเห็นเลย
อะไรนะ
มองไปเห็นเลยอันนี้ของ กดไฟเปล่าเนี่ย อย่าเข้าอันเนี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่จะให้ไปถ่ายรูปตรงนี้ทีละคนโอเคเปล่า เดี๋ยวเราต้องรอนะเดี๋ยวเราต้องรอพร้อมมานี่ก่อนลูก ได้เดินวนไปอย่างเงี้ย อุ้ยสวยสวยสวย ค่ะ อ๋อเหรอ นี่ โอ้ยมีตัวอะไรมั้งเนี่ย อันไหน เด็กๆบอกป้าสิอันนี้ตัวอะไรกันลูก
ซุปเปอร์ฮีโร่ยักษ์
ซุปเปอร์ฮีโร่ยักษ์เหรอ พอสนี่มาดูที่ตัวอะไรเนี่ยบอกกับภูมิ อันนี้เหรอ อุ้ยอันนี้สวยปะ นี่เนี่ยนี่นะอันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรอะพอสน่ารักปะ
ซื้อดอกบัวไปบูชาพระพุทธรูปด้านหน้ากันได้นะคะ3 ดอก
เราเดินไปไหว้พระกันก่อนภูมิครับ ไปเร็วเดินไปไหว้พระกัน นี่ตรงนั้นจะมีพระนะ อ๋อไม่ต้องหรอกเนาะ อันนั้นเราสามารถไปไหว้พระได้นะ แต่ต่อคิวเนาะเราย้อนไปทางนู้นดีกว่า
ไปนู้นต่อมีหลายองค์
ไปภูมิไปทางนู้นกันก่อนลูกไป อ๋อตรงนั้นมีใบบัวเหรอ ไฟเยอะไหม นี่ตรงนี้เรามีนี่ด้วยนะใบบัวเห็นปะ อะไรอ่ะ กระทง อันนี้เป็นกระทงใช่ไหม ใบบัวก็ได้ลูก อันนี้ซุปเปอร์ฮีโร่
The farmer in the dell. Hi-ho, the dairy-o, the
นี่อันนี้ก็เป็นเนี่ยอุ้ยสวยๆแม่เลยนะ นู่นสวยปะ เดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูใกล้ๆกัน
Hi-ho, the dairy-o, the farmer takes the wife.
อันนี้นะซูเปอร์ฮีโร่อะไรนะ
The wife takes the child, the wife takes the
อ๋อ พี่ภูมิเขาตั้งชื่อหลายชื่อใช่ไหมภูมิ
The dairy-o, the wife takes the child, the child takes the nurse, the child takes the
อันนี้คือผีจีน
Hi-ho, the dairy-o, the child
ว้าวตรงนู้นสวยนะสวยไหมเราลองไปกันไหม เดี๋ยวลองดูสิ
Takes the cow, the nurse takes the
อ๋อข้างในมีพระเหมือนกันเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
Hi-ho, the dairy-o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi-ho, the dairy-o, the cow takes the dog.
นี่ ข้างใน นะเป็นมีพระด้วย พุทธรูปไหนคะ
The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi ho the dairy-o, the dog takes the cat.
เดินรอบไปทีละคนเลย
Takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse.
ดูดูดู ดูดูดูเราดู นี่นี่สวยนะ สวยมากเลยอ่ะ
The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese.
ว้า ว
Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
สวยนะ เอาไหว้พระก่อนเร็วทุก คนเร็ว
The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.
สวยปะสวยเนาะ
Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.
ป้าถ่ายรูปไม่ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปป่ะไม่ถ่ายใช่ไหมลูกหนูถ่ายรูปใช่ไหมเดี๋ยวยืนตรงนู้นเดี๋ยวยืนตรงนู้นเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ป้าพ่อพอใจป้าป้าผู้การลูกทุกคนเนี่ยยืนตรงนี้แหละหันหน้ามาหาป้าขวัญเร็วดูดูนะดูเด็กๆนะต่อละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเป็นสีฟ้า หน้าเป็นสีฟ้ากันหมดเลยอ่ะ ป้าใช่ใช่ไม่ต้องเช็ครูปเดี๋ยวป้าให้ดูทีเดียว เพราะว่าป้าถ่ายวิดีโอเขาให้ไปทางนู้นนู่นกลับทางนู้นลูกแหมเดี๋ยวนี้มีการเช็ครูปกันนะ ก็ต้องเช็คไง
Little red wagon painted blue.
โอ้แต่ตรงนี้สวย
Wagon painted blue.
เนาะ
Skip to my Lou, my darling.
นี่อันนี้เป็นทางออก
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2.
เราถ่ายรูปกับผีเสื้อ
Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.
เลยเดี๋ยวยิ้มนะ หนึ่งสองสามเย้แต่ละคนไม่แม่ถ่ายวิดีโอลูกไม่ต้องเช็ครูปไม่ต้องเช็ครูปเดินไปนู้นต่อลอดเข้าไปดิไปนู่นเลยเดินหน้าไปเลยลูก
Love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
สวยนี่ เดี๋ยวเราจะนี่ไงวนรอบอันนี้เข้าไหนดี นี่เรามาอุโมงค์นี่มาพอเนี่ยเป็นสีดูดิ นี่ต้นไม้สีสวยเนี่ยเห็นปะ ไม่กลัวหรอกลูก จับมือไว้ ว้าวนี่ไงนี่ไงดูมีไฟด้วยลูกนี่เห็นปะ นี่เป็นน้ำตกไง ว้าว ไม่มีอะไรเดี๋ยวตรงนู้นอ๋อเขาถ่ายรูปไงตรงเนี้ย นี่เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตรงนี้ดีกว่านี่เห็นปะสวย เอาแล้วนะ1 2 3
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture,
เปลี่ยนสีด้วยเร็วๆเปลี่ยนสีหลายสีเลย โอ้โห เย้ บ้าวดูดิเปลี่ยนสีด้วยเห็นปะ นี่ดูนะเปลี่ยนสีด้วยเห็นปะนึกด้วยเบนนั่งถ่ายไหม ดูได้เปลี่ยนสีด้วยสวยไหมพอส ตัวเราเปลี่ยนสีด้วยเนี่ย นั่งเปล่านั่งเปล่า พอสพอสกับเบสอ่ะพอสกับเบสอ่ะ พอสอ่ะภูมิไปนั่งไปภูมิไป เอาแล้วนั่งเท่ๆเอาเท่ๆแล้ว เอาเท่ๆเอาแล้ว สองนะอุ้ยสวยอ่ะ สวยเลิศภูมิท่าเท่มากเลยลูกโอ้โห เปลี่ยนสีด้วย สวยปะสวยไหม โอเค <laughs> เป็นไง แอบอยากจะเช็ครูปเลยพอใจไม่เอาลูก นี่ดูต้นไม้นี่เห็นปะ เห็นปะ
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found Partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo.
อันนี้เป็นที่ขายของนะ
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.
นี่ไงวงเนี้ยสวย เนี่ยเขาต้องวงอ่ะเขาต้องถ่ายรูปในวงอ่ะ ตามมาเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวงกัน นี่ไปแล้วภูมินำเลยภูมินำเลย ภูมินำเลยโอ้โห นำเลยนำเลยโอ้โห ยอดปะ นี่เราดูในวงเลยภูมิมาอยู่ข้างหน้าแล้ว นี่เราอยู่ในวงนะ ใช่เป็นขบวนรถไฟสวยไหม
Skip to my loo, loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh,
อ่ะภูมิมานี่เร็ว
Cats in the cream jar, ooh,
เร็วเร็วเดี๋ยวจะเปลี่ยนสี
my darling.
เขามีท่าเยอะมากเลยอะ นี่เราต้องมาถ่ายสีนี้ด้วยนะสี เนี่ยสีชมพูสวยดูดิ
Cows in the pasture, moo,
เออม่วงไม่ไงเป็นชมพูแล้วเห็นปะ
moo,
ชมพูม่วงนี่สวยอ่ะ
Pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
พี่ขวัญมีน้ำตก
โอ้ภูมิมานี่ลูก เดี๋ยวเราให้รถไปก่อนเดี๋ยวเราให้รถไปก่อนนะ
Little red wagon
ใช่แต่เราไม่ซื้อนะโอเคเปล่า
Painted blue. Skip to my loo, my darling.
โอ้ยไทยสีสวยจังเลยอ่ะ
Off to Texas
เอามาถ่ายรูปเปล่าอยากถ่ายรูปเปล่า
2 by 2.
เอา เอาเด็กๆเอาเด็กๆมาเร็ว เอาเร็วยืนเร็ว ผู้การลูกผู้การ1 2 3พอทอด1 2 3พอใจนิ่งๆ
Lost my partner.
โอเคไปไหนต่อไหม
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
กลับอุโมงค์แล้วก็ไปหาร้านต่อ
ใช่ใช่เรายังถ่ายอุโมงค์แบบว่า โป๊ะโป๊ะไม่ได้
My partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true.
จุดอันนี้แหละเป็นจุดที่แบบเขาชอบถ่ายกันมากที่สุด
Skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo,
พอสพอสพอสนี่มายืนที่นี้ทีละคนยืนแค่ตรงเนี้ย
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
พี่พอสเดี๋ยวก่อนเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะ
Skip to my Lou, my
เราอยู่ที่ไหนกัน นี่เห็นไหมพอแล้วเราอยู่ที่อุทยานเราดูไฟกันเนาะใช่ปะ
ใช่ มีคนนำหน้า
มีคนนำหน้าเราไปแล้วใช่ไหม
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
นี่
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling. Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou,
อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยอุ๊ยสวยไหมเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันอุ้ยมีชิงช้าเดี๋ยวทีละคนนะ
Cows in the
อ๋อ
moo, moo, moo. Cows in the
เดี๋ยวเราต่อแถวแป๊บนึง
moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo.
ขั้นละไม่เกิน2 นาที
Lulu,
ทีละคนทีละคนเดี๋ยวก่อนเรามาตกลงกันก่อนลูกใครเกิดก่อนใครเกิดก่อนมา
Little red wagon,
ใครเกิดก่อน
little red wagon,
ใครเกิดก่อน
Little red wagon painted blue.
เอาละละ
My
ไม่เป็น
Skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling. Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling. Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะภูมิ
Lost my partner,
อันนี้เดี๋ยวเราเดินไปทีละคู่ก่อนนะ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner,
ใบบัวใบบัว
do? Skip to my Lou, my
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนไปจับมือก็ได้ไม่เป็นไร
Skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu.
เด็กๆอย่าถ่ายลงใบบัว เดี๋ยวเราจับคู่ลงไปถ่ายแล้วกันเอามีผู้ใหญ่อยู่ด้วยพอใจเดี๋ยวพอใจกับพ่อพบก่อนคู่นั้นก่อนทีละคนนะภูมิเราก่อนนะลูกนะนะครับ
Skip to my Lou, Lulu, skip
พอแล้วลูกนี่ตรงนี้เป็นใบบัว
Skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
พอใจพอใจหันหน้ามาหาแม่สิลูกเออ อันนี้เราลงเรือใช่ไหม อ่ะอยู่เฉยๆเร็วยิ้มก่อนยิ้มหวาน พกขาโอเคอ่ะพอสกับพอใจขึ้นมาก่อนลูก
ให้หนูถ่ายกับภูมินี่
เดี๋ยวลูก
Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Flies in the buttermilk shoe, fly shoe.
พอสเดี๋ยวหล่นนะลูก
Skip to my loo, my darling.
พอสแม่บอกว่าเดี๋ยวหล่น ครอบครัวก็ได้นะครอบครัว พอใจเดี๋ยวหล่นลูกแม่มองไม่เห็นนะ มันมีน้ำอุ้ยสวย สวยสวยนี่พอใจหนีแม่ถ่ายรูป สองคน มองป้านะ ยิ้มสวยพอใจเอาผู้กัน โอเค ถ่ายรวมไหมไม่ได้ พอสมา
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the
เด็กๆอยากถ่ายรวมกัน
Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo,
พอใจหันหน้ามาทางนี้ ต่อแถวต่อแถว เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยอ่ะ ไม่มันเป็นเคสเฉยๆรออย่านะเดี๋ยวตกลงไปไม่รู้นะ
Little red wagon พี่เบสรออยู่
ทุกคนเด็กๆมองป้านะ เร็วอยากได้รูปสวยๆนะ1 2 3ภูมองทุกคนมองป้าแล้วป้าสวยไหม ยิ้มยิ้ม
Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
อะไรนะ
ไม่แม่ขอนั่งหน่อย
พอสคนอื่นเขาจะถ่ายด้วยลูก อาเบสมาแล้ว
What'll I do? Lost my partner,
นี่สวยไหม
Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
อุ้ย อุ้ย อาเบสนั่งเลย
Found my partner, love is true.
1 2 3
Found my partner, love is true.
โอเค
My darling.
สวยนะ
To my loo, loo, loo. Skip to my loo, loo, loo. Skip to my loo, skip to my loo, my darling.
รอพอสเดินมองด้วยลูกพอสเดินมองด้วยลูก เดินมองตามทางนะ สวยไหม
Flies in the buttermilk, shoe fly shoe. Flies in the buttermilk, shoe fly shoe. Flies in the buttermilk, shoe fly shoe.
นี่
Skip to my loo, my darling.
ลุกไม่เป็นไร ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไป
ไม่เจ็บหรอกค่ะ
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
ไม่
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
ภูมิ ทำไมเหนื่อย เหนื่อยปะ อ่ะไปเร็วเร็วเร็ว ไม่เอาไม่นอนลูกมา
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo,
ค่ะท่องเที่ยวที่บันทึกภาพเสร็จแล้วนะคะ ขอความร่วมมือนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
ขวัญมีแผนที่
มีแผนที่ด้วยใช่ไหม
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my
อันนี้มีเกมสอยดาว
Skip to my loo, my darling.
สอยดาวสอยดาว
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my
ซื้อน้ำให้เด็กๆกินหน่อยนะ
darling. Loo, skip to my loo.
หิวน้ำอ่ะ น้ำเด็กๆหิวน้ำ
Skip to my loo. Skip to my loo, my darling.
ขอแหก ร้อนก็ร้อน
ไม่หมดสามารถแลกเป็นเงินคืนได้นะคะ
ขอซื้อไอติมได้ไหม
ไม่ได้
ซื้อไอติมได้ไหม
ไม่ได้ พอลูกมา
ได้ก่อนได้เลยครับ
เดี๋ยวซื้อน้ำให้
ไปแล้วก่อนด้านนี้ก่อน
ใช่
จระเข้
อะไรจระเข้
Lou, skip to my Lou, my darling.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.